ในสังสารวัฏมันยาวนาน บุญทั้งหลายก็เป็นเสบียงของเรา ทำให้การเดินทางนั้นสะดวก สบาย ไม่มีบุญหนุนหลัง ชีวิตจะลำบาก ไม่ค่อยมีอยู่มีกินอะไร มีคนเกลียด ถ้าเรา มีบุญหนุนหลัง ก็สุขสบายหน่อย อย่างใจเราเป็นบุญ คนใจบุญด้วยกันครับก็ดึงดูดกัน ถ้าใจเรามีบาปก็ดึงดูดคนบาปมาอยู่ด้วยกัน สังเกตไหมมันจะรวมเป็นฝูงๆนะคล้ายๆฝูงสัตว์นะ รวม คนชนิดไหนมันก็ร่วมกับคนอย่างนั้นอยู่ด้วยกันได้ นี่พวกเรา เป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า หัดภาวนาให้ดีนะ โอกาส ได้ยินได้ฟังธรรมะ ในสังสารวัฏเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลย ช่วงเวลาที่มีพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าอะไรนะมีน้อยมาก น้อยอย่างยิ่งเลย ช่วงเวลาที่ไม่ได้พบพระพุทธศาสนานะ เยอะ อย่าง ช่วงเวลากับหนึ่งบางทีมีพระพุทธเจ้าองค์เดียว หรืออย่างพระพุทธเจ้าเรา สร้างบารมีมาเสียสงไขยแสนมหากัปที่ได้รับพยากรณ์ ออกมาเผยแพร่ธรรมะนะ ก็พูดกันไว้ว่าประมาณ 5,000 ปีก็หมด เทียบกับเวลา ที่ไม่มีธรรมะเยอะจนเทียบกันไม่ได้เลย ตอนหลวงพ่อเด็กๆเรียนอยู่โรงเรียนวัด ใจมันชอบภาวนาภาวนาตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนอ่ะ เข้าโรงเรียน ชั้นประถม ตอนนั้นประถมปลายไปอยู่โรงเรียนวัด กลางวัน ร้อนๆวัดในเมืองในกรุงเทพนะแดดทั้งนั้น ร้อนจัดๆหลบไปนั่งในโบสถ์ ไปนั่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธด้วยความเคยชิน มองที่พระพุทธรูป พระประธานก็เปื่อยๆผุๆเคยสงสัย เขาสร้างด้วยอะไร ลองเอานิ้วไปแตะหัวเข่าท่าน อ้าวเป็นผงออกมาเลย เป็นปูน โอ้ตอนนั้นเด็กก็คิดว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว เปื่อยไปหมดแล้ว มองออกไปนอกโบสถ์เห็นพระเดินไปเดินมา จิตมันก็รู้เลยนะมันรู้มาก ว่าที่เดินอยู่ก็ไม่ใช่พระสงฆ์จริง ก็เป็นชาวบ้าน มาบวชแต่งชุดพระอะไรเงี้ย นี่ไม่ใช่พระสงฆ์ นี่เด็กๆนะใจมันคิดอย่างนี้ได้ แล้วใจมันก็นึกนะเรา ศาสนาพุทธน่าจะหมดไปแล้วมั้ง ต่อไปนี้เราต้องช่วยตัวเองแล้ว ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านะเราจะต้องหาทางเดินต่อด้วยตัวเอง ตอนนั้นไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะ ไม่รู้ว่าเดินไปทำอะไรแต่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ต้องดิ้นรนต่อไป ตรงนี้ยังไม่ใช่ที่ของเรา โตขึ้นมาได้เจอครูบาอาจารย์ ได้ภาวนา ถึงรู้ว่าจริงๆแล้วพระพุทธศาสนานั้น จะสูญหรือไม่สูญนั้นอยู่ที่จิตของเรานะ